คณะของประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรนะครับลงพื้นที่ติดตามการทำงานของทีมเล็บเหยี่ยวพิทักษ์ทุเรียนไทยสวพ6แล้วก็เรียกร้องไปทางรัฐบาลด้วยว่าให้เอาจริงเอาจังกับการแก้ไขปัญหาทุเรียนทั้งระบบครับ ทางด้านของคุณศักดินัยนุ่มหนูครับในฐานะของประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎรครับพร้อมด้วยนายชลธีนุ่มหนูนายกสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออกในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการครับ ลงพื้นที่ไปที่ลงนะฮะในจังหวัดจันทบุรีร่วมติดตามการทำงานของทีมเล็บเหยี่ยวพิทักษ์ทุเรียนไทยสวพ6และร่วมดูผลการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนพันธุ์กระดุมครับก็พบว่าเปอร์เซ็นต์ที่สามารถตรวจได้เนี่ยคือ 34% แน่นอนว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ มีการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงานด้วยเพราะว่าถือว่าทำงานอย่างรอบคอบมากทุกขั้นตอนรัดกุมเพื่อป้องกันทุเรียนอ่อนออกไปสู่ตลาดปลายทางนะฮะ ส่วนกรณีที่มีบางพื้นที่เนี่ยตรวจพบทุเรียนด้อยคุณภาพหรือว่าตามตรงคือทุเรียนอ่อนเนี่ยนะครับก็ไม่ให้เจ้าหน้าแล้วมีข่าวฮะว่าถ้าสมมติไปเจอเนี่ย มีการสั่งให้ปิดข่าวบ้างอย่าไปเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเนี่ยคุณศักดินัยก็บอกนะครับว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันไม่เป็นผลดีต่อภาพรวมของเกษตรกรนะคนปลูกทุเรียนและควรเปิดเผยข้อมูลให้มากที่สุดจะมีการนำเรื่องนี้นะครับเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมาธิการให้รับทราบถึงสถานการณ์เรื่องทุเรียนและเรื่องที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดเรียกร้องไปยังรัฐบาลครับให้เอาจริงเอาจังกับการแก้ปัญหาเรื่องทุเรียนทั้งระบบโดยเฉพาะการเปิดเผยข้อมูลการตรวจสอบทุเรียนอ่อนเพราะทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่ทำรายได้ให้กับประเทศไทยจำนวนมากนะฮะ
คือวันนี้นะครับผมเองมีโอกาสได้พูดในสภาแล้วก็ได้ปรึกษาหารือกับทางท่านรัฐมนตรีนะครับในการที่จะเอาจริงเอาจังอย่างยิ่งต่อการบริหารจัดการเชิงคุณภาพในการที่ทำทุเรียนส่งออกโดยเฉพาะใน3จังหวัดภาคตะวันออกนั้นเนี่ยจะต้องเป็นทุเรียนที่ได้คุณภาพจริงๆส่วนในประเด็นของ ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับแล้วพยายามที่จะปกปิดไม่ให้เป็นข่าวเนี่ยผมถือว่าไม่เป็นผลดีต่อภาพรวมของพี่น้องเกษตรกรนะครับมะรืนนี้เนี่ยผมก็จะมีการพูดคุยในชั้นกรรมาธิการแล้วก็จะได้มีการแถลงข่าวที่สภาเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้ทุเรียนในพื้นที่ของภาคตะวันออกนั้นเนี่ยได้เริ่มมีทยอยในการเก็บเกี่ยวกันแล้วเราก็จะ พูดให้เห็นถึงความสำคัญความใส่ใจนะครับต่อไปในเรื่องของคุณภาพและเราจะต้องให้มีการเอาจริงเอาจังในทุกครั้งนะครับในการที่จะ เข้มงวดกวดขัน ทุเรียนสร้างรายได้ให้กับประเทศเราเป็นนับแสนล้านนี่ไม่ใช่เรื่องที่เราจะมานิ่งนอนใจหรือว่าทำกันแบบขอไปทีหรือทำกันแบบผ่านๆเพราะ
ขณะที่ทางด้านของผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุทุเรียนที่มีการลงพื้นที่มานะฮะบอกว่า การมาตรวจสอบคุณภาพแบบนี้เนี่ยถือว่าดีนะครับ เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคและตลาดปลายทางได้ โดยที่ล้งของตนเองเนี่ยจะเน้นทุเรียนที่มีคุณภาพเพื่อการส่งออกอยู่แล้ว นักคัดนักตัดของที่นี่จะผ่านการอบรม และทุเรียนจะมีการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งก่อนตัดนะฮะก่อนรับเข้าสู่โรงคัดบรรจุ ถ้าพบว่าคุณภาพไม่ได้ตามที่กำหนดเนี่ยก็จะไม่รับเลย ถือเป็นการตัดวงจรทุเรียนด้อยคุณภาพจากต้นทางเลยฮะ
ก็เป็นผลดีค่ะว่า เราจะได้ดูแลคุณภาพให้ได้ดีที่สุด มาตรฐานก็ต้องได้ 75% ขึ้นไป หลักๆ เราก็ต้องเช็คเนื้อก่อน ตรวจดูเนื้อว่าแป้งใช้ได้ไหม ถ้าทานมีรสหวานไหม มันไหมเนี่ยถ้าไม่ดีเราก็ไม่เอา ขอให้เกษตรกรรักษาคุณภาพ ตัดทุเรียนที่ได้เปอร์เซ็นต์เพื่อการส่งออกค่ะ